ยกหน้าด้วยกัวซากันค่ะ ศาสตร์ยกหน้าตามแผนจีนโบราณ เคล็ดลับหน้าเด็กไม่ต้องพึ่งเข็ม กัวซาหินหยกแท้ กับน้ำมัน Rose Hip Oil ท่าแรก ตั้งหิน 45 องศา รูดจากคางไปติ่งหูเลยค่ะ ท่าที่ 2 จับมุมปากไปที่หูเลยค่ะ ท่าที่ 3 คางจมูกไปหูบนค่ะ อย่าลืมว่าต้อง 45 องศานะคะ ท่าที่ 4 บริเวณใต้ตานะคะ ไปที่ขมับเลยค่ะ จุดนี้เบามือกันนิดนึงนะคะ ท่าที่ 5 หางตาไปที่ขมับเช่นกันค่ะ จุดที่ 6 นะคะ ใต้คิ้วตามโครงกระดูกตาไปเลยค่ะ จุดสุดท้ายบริเวณหน้าผากนะคะ รูดจากคิ้วไปที่บริเวณไหล่ผมเลยค่ะ ลองเปรียบเทียบข้างที่ทำและข้างที่ไม่ทำดูนะคะ จะเห็นได้ว่าข้างที่ทำยกกระชับขึ้นมากๆ
ใครที่ใช้น้ำมัน Rose Hip อยู่แล้ว อย่าลืมหยิบกัวซามานวดหน้าดูนะคะ